นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนแทนนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะ เพราะว่าคุณครูประจำชั้นเราไปอบรมนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิชาภาษาไทยกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนเรียนเราจะมาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายกันก่อน ด้วยการร้องเพลงและก็เต้นค่ะ ค่ะ เปิดหนังสือเรียนหน้า 110 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการอ่านกันว่านักเรียนอ่านคล่องหรือยัง อ่านคล่องหรือยังคะ อ่านคล่องหรือยังคะ
อ่านคล่องแล้วค่ะ
ถ้าอ่านคล่องแล้ว เดี๋ยวจะให้อ่านให้ครูฟัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
เพื่อรู้ใจ ภูผาตื่นแต่เช้า รีบไป ข้าวแกงทอดป้อนภูเขาร่างกายแข็งแรง ดูดน้ำ ดูดดิน นอนตะแคง ปากข้าวแขนข้อป้อนภูเขาร่างกายแข็งแรง ดูดน้ำ ดูดดิน นอนตะแคง
นักเรียนคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะออกมาเขียนคำศัพท์บนกระดานนะคะ เดี๋ยวครูจะให้จับคู่ออกมาเขียนนะคะ มาฝึกทักษะการเขียนกันอ้าวไหนใครเขียนเก่งแล้วยกมือค่ะ ใครเขียนเก่งแล้ว เดี๋ยวออกมาเขียนกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ คู่แรก
พร้อมแล้วค่ะ
คู่แรกเขียนคำว่า ข้าวค่ะ ใครเสร็จแล้วหันหน้ามา ตัวเล็ก ดูก่อน อ้าว เพื่อนๆเขียนถูกไหมคะ เขียนถูกเก่งมากเข้าไปนั่งที่ค่ะ คู่ต่อมาพร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เขียนคำว่า ปากค่ะ ถูกไหมคะ ถูกเข้ามาค่ะ คู่นี้เขียนคำว่า ป้อนค่ะ
จ้า ไม่ใช่อะ
วางปากกา
ผู้ชายจะไปลบหนู
ถูกไหม
ไม่
คนถูกค่ะถูก เขียนคำว่าโยก เขียนคำว่าโยกค่ะ
ไอ้บนโลกอ่ะ
เสร็จหรือยัง
แล้ว
คนหนึ่งไม่ได้เขียนได้ไหมสะกดได้ไหมลูกสะกดได้ไหม สะกดได้ไหม
โย
สะกดได้ไหม
มันไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาเขียนไม่ได้เข้ามาก่อนไปเขียนคำว่าดึง
โดเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนโดอึ นี้ใช่ไหมคะ
เขียนคำว่าดึงค่ะ เสร็จหรือยัง ไหนดูซิ ไหนดูซิ ไหนลองเขียน ถูกไหม ไม่ถูก ไม่ถูก คู่นี้เขียนคำว่าดัน ดัน ข้างในไม่บอกนะคะ
อย่าลอก
เขียนคำว่าดัน
ลอกอ่ะ
คำว่าดัน
เฮ้ยไม่โทร เฮ้ยไม่โทรด
วางปากกาวางปากกา ถูกไหม ถูกไหมลูก
ไม่ถูก
ไม่ถูกทั้งคู่เลยให้เขียนคำว่าดัน วันนี้สนุกไหม ค่ะเด็กๆสนุกเพราะว่าได้ฝึกทักษะการอ่านและการเขียนทุกคนนะคะแล้วก็เด็กๆอ่านเก่งเขียนเก่งทุกคนเลยแต่ว่าพวกเรายังคงต้องฝึกอ่านฝึกเขียนต่อไปนะคะเพื่อที่จะได้อ่านคล่องเขียนคล่องมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเวลาคุณครูไม่อยู่นะคะครูประจำชั้นไม่อยู่แล้วโอกาสหน้าครูก็จะมาสอนพวกเราใหม่นะคะวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าหมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ